สวัสดีตอนเช้าตีสี่ครึ่งค่ะพี่น้องตีสี่ครึ่ง โอ้ยนอนบ่หลับสวัสดีสุขุสุขคนนะคะเด้อ พอดีต้องกลับบ้านค่ะพอดี บอกหมู่อันอยู่เนาะมันบ่ไกลจาก <laughs> มื้อนี้ต้องเดินทางจากดอนเมืองกับอ่าไปอุบลเนาะค่ะเนาะจะกลับศรีสะเกษแล้ว ก็เลยต้องตื่นแต่เช้าเพราะว่าหมู่เรา จองตั๋วเครื่องบินเก้าเก้าโมงประมาณเก้าโมงสี่สิบเนาะค่ะเนาะ ก็เลยต้องตื่นแต่เช้าบ่แม่นตื่นแต่เช้ามันนอนบ่หลับเลยตั้งแต่มื้อ <laughs> มื้อคืนเนาะค่ะพี่น้องเพราะว่า แพ้เนาะค่ะนะ อัน อันเป็นโรคภูมิแพ้เนาะ กินอิหยังผิดนี่นี่เนี่ยพี่น้องเห็นบ่เนี่ย เป็นผื่นขึ้นจั่งซี้นะเวลาอันกินหยังผิดเนี่ย อ่ะจั่งซั้นนี่นี่นี่ อันเป็นโรคภูมิแพ้เนาะ กินอิหยังก็ผิดหมดนั่นแหละบัดนี้ก็ ต้องทนคันทนหยังเนี่ยบางเทื่อหรือว่าใช้อิหยังผิดหรือว่ายุง ยุงหรือแมลงกัดอิหยังแบบนี้ก็สิแพ้เนาะอืมก็สร้าง โรค <laughs> โรคผีบ้าโรคผีบ้า คันเนาะค่ะอันก็เลยนอนบ่หลับเนาะ อัน เลยว่าจะมาหาเมี้ยนกระเป๋าเมี้ยนแล้วเมื่อคืนแต่ว่ามันยังบ่ทันอันนั้นปานใด <laughs> อันนี้ก็ยันยันถึงวิดีโอพี่น้องคันอยู่ข้างล่างเหรอแม่ <laughs> พอดี พอดีมันโปรอยู่เนาะมันยัน ยันถึง ยันถึงวิดีโอคันอยู่ข้างล่างโอ้ยเป็นไงโชว์แน่โชว์นะ Morning โอ้เซ็กซี่ <laughs> Don't worry, my husband always sexy. <laughs> อันอ่าสิกลับเก็บกระเป๋ากันเนาะค่ะเนาะ อันจะบอกให้ฟังเวลาอันมา อันมากระเป๋าเดียวเนาะอันบ่ได้โหลด มื้อนี้อุตส่าห์เอาบิกินี่มาสระว่ายน้ำบ่มีเวลาฮอดว่ายเนาะค่ะ อันจะเก็บกระเป๋า กระเป๋าตัวนี้ของเต็มเป็นกระเป๋าซื้อใหม่ค่ะพี่น้องของเต็ม บัดนี้เราสามารถเอาขึ้น อันซื้อคนละยี่สิบกิโลเนาะโหลดใส่เครื่อง ทีนี้เราสามารถเอาขึ้นเครื่องได้แค่ว่าเจ็ดกิโลเนาะบัดนี้อันจะเอาเสื้อผ้าใส่หั้น พอดี พากันซื้อ Robot เนาะค่ะพี่น้องเครื่องดูดฝุ่น เฮ็ดงานเอง แต่ว่าอันนี้มัน ซื้ออยู่เมกาบางนาเนาะมื้อนั้นเนาะ ไอ้ มันห้ากิโลกว่าแหมเพื่อกระเป๋าอันนี้กระเป๋า อันก็เลยต้องหาวิธี มาเท่นนี้อันใส่ตัวนี้มันยี่สิบกว่ากิโลแล้วผู้ใหญ่นี่เปิดน้ำอย่างนี้ โอ้ทายแล้วยานเขาได้ยินบ่ผู้ใหญ่ โอ้ย มึงเนี่ยของเต็ม ของผู้ใหญ่นี่ก็เต็ม บ่แน่อันอาจจะได้อันนั้นเนาะค่ะพี่น้อง อันอาจจะได้อ่า เอาของออกจากกระเป๋านี่แล้วเอาโรเบิร์ตใส่นี่เนาะ แต่ว่าต้องหาวิธีว่าต้องเฮ็ดดีๆอย่าให้โรเบิร์ตมันน่ะกระแทกหลายเนาะ แล้วก็ของในนี้เราอาจจะ เอาออกจากหกเจ็ดกิโลเนาะแล้วก็ ไปฝากไปรษณีย์กลับบ้านเนาะค่ะพี่น้องส่งไปรษณีย์กลับบ้าน เบิ่ง ตัวนี้กระเป๋าถือพ่อใหญ่ตัวนี้ก็สิบโลกว่าแล้วเนาะอิเล็กทรอนิกส์เพิ่นทั้งหลายแหละ กล่องที่โหลดใต้เครื่องบ่ได้เนาะค่ะ เอา <laughs>
My electronic stuff, huh?
My husband he used a lot of time, so many things.
I don't know.
ค รึ่งชั่วโมงผ่านไปสามีฉันยังอยู่หม้องเก่า
Sometimes, you know, yeah, so complicated life, you know.
เก็บของ <laughs> ออกจากเครื่องตรวจ เก็บของบ่ทันแล้ว <laughs>
Ah.
มื้อนี้เราบินจากดอนเมืองเด้อค่ะพี่น้องไปอุบล นกแอร์เพราะว่า อ่า มันอยู่ไกลหม้องที่พักเนาะค่ะ อยู่ดอนเมืองบ่มีไอ้สายการบินอ่าเวสเจ็ตเนาะค่ะพี่น้อง นี่บินนกแอร์นะคะ
Ba-da-ba,
Husband hungry.
ba-da, ba-da, ba-da.
อาหารเช้าของเรา เซเว่นอีเลฟเว่น I go we have to wait in thirty-four รอที่สามสิบสี่ อาหารเช้าของเรา ข้าวเช้าค่ะพี่น้องข้าวเช้าซาลาเปา ซาลาเปาหมูสับซาลาเปาไส้เค็ม ขนมจีบ ปู ค่ะ พ่อใหญ่นี่ท้องเสียเมื่อคืน ก็เลยต้องกินของเขียวๆเนี่ย Energy drink water โออิชิ banana <laughs>
Pull the red taps only when leaving the aircraft.
ถ้าระบบพองลมปกติไม่ทำงาน ให้เป่าท่อลมสีแดงนี้
Now we arrive in อุบลราชธานี And we have to find our key. ถึงแล้ว จอดไว้รถจอดรถไว้ตั้งห้ามื้อค่ะพี่น้อง ห้าวันจอดรถไว้ ในรถเราอยู่ไหน On that side. On that side. I'm waiting for this there and next one. พาไปยังเขาผิดฝั่ง ไปแฮะ จอดรถไว้ห้าวันวัน คิดฮอดรถเนาะค่ะ จอดรถไว้โดน อ่ะ โอ้ยรถจอดนี่ นี่ไง <laughs> เออ แล้วรถเราจอดไว้ห้าวัน โอ้ full of water. ถึงอุบลเรียบร้อยค่ะพี่น้อง รถจอดไว้นี่ห้ามื้อเนาะค่ะเนาะ น้ำเต็มกระบะหลังรถหมด เดี๋ยวเราจะไปจ่าย ค่าจอดรถกัน
Your window is not going down.
What? Why have to go in down?
Your window, because it's not working. We have to check this in.
จอดค่าจอดรถหกร้อยสิบ ห้าบาท
Okay, can I go?
No, we need exchange, darling. Not need to hurry.
Okay.
ทางไปศรีสะเกษค่ะพี่น้อง เหนื่อยเหนื่อยหิวข้าวก็หิว ถนนศรีสะเกษอยู่กำลังออกจากกันทรม โอ้ย บางหม้องก็หว่านข้าวแล้วบางหม้องก็บ่ทันหว่านเนาะค่ะเนาะ หิวข้าวแรงแรง
The manager is there.
อ่าโอเค We just eating first.
My husband eating.